Social Movement เนี่ยมันเคลื่อนด้วยคน คนเนี่ยไปเคลื่อน คนที่จะไปเคลื่อนได้ต้องมี พลังกายพลังใจและพลังปัญญา เป็นงานที่เครือข่ายแล้วพยายามที่จะทำยังไง ไปทำงานอะไรหลายๆอย่างไปทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างนั้นเนี่ย มันทำให้มีพลัง มันสร้างความเปลี่ยนแปลงให้คน ที่มาร่วม ไม่มาไม่ได้มันสำคัญเนี่ย มันจะเห็นคุณค่าของงานที่เราทำ Social Movement เนี่ยจะทำยังไงให้คนมาเห็นคุณค่าในการมาร่วมกิจกรรมแบบนี้ มาปลูกต้นไม้ มาช่วยกัน คนละไม้คนละมือ มาทำให้โลกมันเย็นขึ้น มาลดโลกเดือดอย่างนี้อันนี้ก็คือเป็นงานที่พวกเราทำ Social Movement เป็นเรื่องของการเปลี่ยนคนสร้างคนพัฒนาคน ปลุกพลังคน ให้เห็นคุณค่า พอมาแล้วมันเห็นเนื้อหาสาระมันที่มันแฝงอยู่ ตรงที่ร่วมกิจกรรมนี่แหละคุณค่าและความหมายมันอยู่ มันไม่ใช่แค่ปลูกต้นไม้อย่างเดียวแต่มันได้หลายมากกว่าปลูกต้นไม้ ได้เนื้อหาสาระได้พลังกายได้เพื่อนได้ฝูงได้หลายอย่าง แล้วสร้างความเปลี่ยนแปลง ให้คนไม่ได้เปลี่ยนแปลงนี่คือ mindset นะ มันเปลี่ยน mindset คน กิจกรรมเนี่ยมันเปลี่ยน mindset คนเปลี่ยนความคิดคนสร้างการเรียนรู้ สร้างการรับรู้ สร้างความตระหนักสร้างคุณค่าได้ นี่แหละคือประโยชน์สูงสุดของงาน SM การเคลื่อนคน เคลื่อนด้วยพลังคน
เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยเหรอ ปลูกต้นไม้ได้อะไรคะ
ได้ผักอีหิน
ได้ผักอีหิน ปลูกป่าปลูกต้นไม้ได้ของกิน
ตลาดนี้ก็เป็นตัวเหมือนเนี่ย ตัว สะพานเชื่อม เชื่อมให้ผู้คนมาเจอกันทั้งหมด ถ้าไม่มีตลาดไม่มีเวทีไม่มีพื้นที่ ไม่มีพื้นที่สร้างสรรค์ไม่มีพื้นที่ปฏิสังสรรค์ก็เลยสังสรรค์คือ ปฏิสังสรรค์ทางความคิดปฏิสังสรรค์ทางด้านวัฒนธรรมทางวิถีชีวิตความเชื่อต่างๆเขาเรียกว่าการปฏิสังสรรค์และจะทำให้เกิดสิ่งใหม่ขึ้น การเกิดการ ปฏิสังสรรค์และเกิดสิ่งใหม่ความรู้ใหม่ แรงบันดาลใจเรามาทำที่นี่ปลูกป่านี่ก็คือการมาทำต้นน้ำ สร้างต้นน้ำสร้างสีพอ แล้วก็ไปแปรรูปแล้วก็มีตลาด นี่ก็คือความสำคัญของตลาด ไม่ใช่แค่ จะสร้างรายได้เอาไปซื้ออยู่ซื้อกิน เราใช้ตลาดเป็นเครื่องมือ ทำให้คนต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมาเรียนรู้แลกเปลี่ยน มาแบ่งปันซึ่งกันและกัน นี่คือคุณค่าของตลาดนี้นะ และที่สำคัญคือที่มาของตลาดนี่คือมันเป็นตลาดแห่งความกตัญญูไง กตัญญูต่อพ่อกตัญญูต่อปู่ปู่คนแรกก็คือในหลวงรัชกาลที่ 9เพราะท่านในรัชกาลที่ 10นี่ที่ 10เป็นลูกใช่ไหม แต่รัชกาลที่ 9เนี่ยเป็นพ่อของรัชกาลที่ 10มันก็ถือว่าเป็นปู่ คนที่สองก็คือ อาจารย์ระพีสาคริก เป็นคนตั้งสถาบัน อาสมศิลป์เนี่ย เราก็เป็นรุ่นลูก กตัญญูต่อ บุรพาจารย์ก็คือ อาจารย์ของเรานั่นเอง อันต่อมาคือปู่ของเรานั่นแหละ กตัญญูต่อปู่ มีความหมายไหมมี จากนั้นก็มากตัญญูต่อ ดินน้ำป่า ต่อแม่ธรณีต่อแม่คงคาต่อแม่โพธิ์ศพเพราะเราจะไม่เอาสารพิษให้แม่เรากิน เราจะดูแลแม่เราด้วยการห่มดินแท่งชามน้ำชาม ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีไงก็เลยเกิด ตลาดแห่งคนดีขึ้นเนี่ย ตลาดคุณปู่เนี่ยไม่ว่าไปที่ไหนก็มีอุดมการณ์เดียวกันหมด ตลาดคุณปู่ไปที่ไหนก็เป็นอุดมการณ์ที่จะสร้างคนดีกระบวนการของคนดีให้มาร่วมกันกตัญญูต่อแผ่นดินนี้ กตัญญูต่อปู่